ครับเอครับวันนี้สายหลวงพ่อคูณมาอีกแล้ว ลุงเอกข้าวแกงหรือว่าลุงเอมือใหม่ครับ นี่ สายหลวงพ่อคูณครับสายหลวงพ่อคูณสวยงามครับสวยงาม นี่ ชัดเจนครับนี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อคูณปุริสุทโธ ท่านั่งก็เป็นจิริยาบถครับเป็นจิริยาบถ ทั่วไปนั่งยองๆมือคลีบบุหรี่ครับมือคลีบบุหรี่นี่ สวยงามดั้งเดิมเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลม ดำหรือเปล่าไม่รู้ครับ เก่าครับลุงเอแต่เป็นเหรียญเล็กครับเหรียญเล็ก เป็นเหรียญรูปไข่เหรียญเล็ก รูปไข่เล็กประมาณ วัดจากหูไม่ใช่ห่วงครับจากหูมา ถึงด้านล่างนี่วัดผ่าศูนย์กลางด้าน จากด้าน หัวมาหาด้านนี้ ตัวเลขหลวงพ่อคูณนี่ครับ ประมาณ สองเซนครึ่งประมาณนี้ครับ สองเซน คือว่ายี่สิบ มิลครึ่งประมาณนี้ครับ ถ้าวัดด้านขวางนี่ประมาณเซนครึ่งครับ เหรียญเล็กครับเหรียญเล็กไม่ใช่เหรียญใหญ่ เหรียญเล็กๆเหรียญรูปไข่เล็กๆครับเล็กๆไม่ใช่เหรียญใหญ่มากครับ นี่ชัดเจนครับนี่ นี่ชัดเจนสวยงามครับ สวยงามเอาดูด้านหลังครับดูด้านหลังด้านหลังมา นี่ มาครับนี่ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังมานี่ นี่ครับด้านหลัง นี่เขียนไว้ว่า เสาห้า คูณทรัพย์ แสนล้าน ครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนี่ครับ เสาห้า คูณทรัพย์แสนล้านครับ เสาห้าคูณทรัพย์แสนล้าน แล้วก็จะเป็นตัวยันครับส่วนด้านล่างก็นี่ ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างครับด้านล่าง นี่ด้านล่าง ด้านล่างครับ ด้านล่างก็เขียนไว้ว่า วัดบ้านไร่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี่ครับ ชัดเจนครับชัดเจนนี่ เสาห้าคูณทรัพย์แสนล้าน ด้านล่างก็วัดบ้านไร่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับนี่ แล้วก็เป็นตัวยันอะไรผมก็ไม่ทราบครับเนี่ยยัน ด้านหลังนะครับสวยงาม สวยงาม ครับ รุ่นนี้สองสามพันลุงเอกก็ปล่อยแล้วครับรุ่นนี้ สองสามพันมาเลยใครอยากได้เป็น เอาไว้เป็นสิริมงคลเป็นอะไรครับ แขวนหน้ารถแขวนอะไรได้ครับสวยงาม ขึ้นกรอบ ขึ้นคอได้ครับขึ้นคอได้เลยสวยงามครับ นี่เสาห้า คูณทรัพย์แสนล้าน หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับหลวงพ่อคูณวัดไร่สวยงามครับดูดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ อืมสวยงาม นะครับ โอ้โหสวยจริงๆสวยครับ สวย วัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ มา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  ใครชอบอะไรยังไงยังไงก็ว่ากันมา ว่ากันมาเลยครับว่ากันมาเลย แท็กหาหนุ่ยได้ครับนะ มีมีแค่นี้แหละอยากดูของจริงของอะไรก็แท็กมาเลยครับ แนะนัดมาว่าจะดูอะไรยังไง มาดูกันได้ ครับ มาดูกันได้เลยมาดูกันได้ที่บ้านเลย ใครชอบใครอะไรว่ามาครับ ครับครับครับ ไปดูกันแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ